สังเกตง่ายๆทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่มันกำลังออกดอกออกเม็ดนะออกลูก
เฮ้ย ผลอะไรอะ เฮ้ยมันเจอผลอะไรสักอย่างทุกคน หาทางไปก่อน มันเจอผลอะไรสักอย่างพี่ FC เฮ้ย จริงไหมเนี่ย พี่เจอไหม ใครครับทุกคนใครวะทุกคน
เอ็งเข้ามาทำอะไรที่นี่
ผมมาเดินป่ามาเที่ยวป่าครับคุณน้า
ข้ารู้ว่าเจ้ามาทำอะไร
แล้วคุณน้าเป็นใครอ่ะ
ข้าอยู่ที่นี่
อ๋อคุณลุงจะบอกคุณลุงเป็นคนดูแลต้นมะไฟต้นนี้
ใช่
งั้นผมขอลุงก่อนหน้าเลยผมขอกินบ้างได้ไหมถ้ามันสุกอ่ะ
ถ้าเจ้าจะกินข้าไม่ว่า แต่ถ้าเจ้าจะห่อกลับหรือเด็ดไปหมดข้าไม่ยอม
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่ไอพี่นะ ตอนนี้ทุกคนผมจะเดินไปหามะไฟป่าทุกคนซึ่ง ผมคิดว่าช่วงเนี้ย อาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังขึ้นหรือเปล่า ผมไปเจอมะไฟป่าต้นหนึ่งแต่เป็นที่ของคนเขาทำที่ในป่าไว้นะ ผมก็เลยนึกถึงต้นมะไฟป่าต้นนี้ที่ผมเคยมากับ น้องๆแถวหมู่บ้านนะซึ่ง เป็นต้นมะไฟที่อยู่ตรงในป่า ต้นเดียว ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นหรือยังนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปหาดูกันว่าต้นมะไฟป่าต้นที่ผมพูดถึงนี้ จะอยู่ลึกไหมหรือว่าตอนนี้ มันจะขึ้นหรือยัง มะไฟป่าก็อร่อยทุกคนนะ ถึงมันจะไม่ค่อยหวานแต่มันมีรสชาติแบบว่า ของความธรรมชาติ อมเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆนะทุกคนจะไม่หวานเกินไปจะไม่เปรี้ยวเกินไปพอกินได้ยิ่งถ้าเราแบบจิ้มพริกเกลือกินนะยิ่งอร่อยพี่ ก็วันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยแค่จะมาทำคลิปแบบเดินป่าแล้วก็มาหามะไฟป่าอย่างที่ผมบอกทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือว่าจะเจอหรือเปล่านะ ถ้าเจอก็ดีแต่ถ้าเจอแล้วมันไม่มีลูกไม่มีผลก็ไม่เป็นไรถือว่าผมได้มา เที่ยวในป่าแล้วกันนะทุกคนนะก็ฝาก PFC ทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้ผมด้วยทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่บริเวณทางเดินที่จะเข้าป่า นี่นะ อยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเดินทางเข้าป่าไปอีกซึ่งตรงเนี้ยเป็นทางผ่านจะมีพวกมอเตอร์ไซค์หรือว่าพวกรถยนต์เดินขับผ่านอยู่บางช่วงนะเพราะว่าด้านบนจะเป็นทางเดินเข้าไปไกลพอสมควรจะเป็นจุดชมวิวนะ จุดชมวิวที่ เป็นจุดที่สุดเขตแดนสยามก็ว่าได้ปะเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปเดินเท้าเข้าไปต่อ ทางนี้นะ นี่ เพื่อไปหามะไฟป่าที่เรา คาดหวังว่าจะเจอ นะ ไม่รู้ว่าเจอไม่เจอพูดไปก่อนอะขอให้ตัวเองโชคดีแล้วกันวันนี้ ไปทุกคน let's go เป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับผม ครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางเข้าไปแล้วนะ บริเวณทางเข้าคือจุดนี้เลย ก็จะรกๆหน่อยทุกคน ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามันอยู่ จุดไหนหรือว่าต้นเป็นแบบไหนยังไง เพราะว่าไม่ได้มาที่นี่นานพอสมควรแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ จะลองดู แต่ว่าทางที่ผมเข้ามานี่คิดว่าถูกแน่นอน โอ้ น้ำใสมาก น้ำใสมากๆ โอ้ คิดว่าอีกไม่ไกลน่าถึงนะ จุดที่ผมจะมา หามะไฟป่า ว้าว ธรรมชาติสุดๆเลยพี่ FC ดิ ใครชอบอะไรแบบนี้กดไลค์กดแชร์ทีนะ กดหัวใจมาทีนะ ผมคนหนึ่งที่ชอบอะไรแบบนี้มากๆนะนี่มองไปเห็นธรรมชาติที่สวยงาม โคตรสวยเลยพี่ FC อ่ะ ว้าว ดูจากลักษณะดินกับทรายตอนนี้เหมือนมีฝนตกก่อนหน้านี้นะ ทำให้พวกทรายต่างมีรอยที่น้ำซัดเจอไหมทุกคน มองรู้เลยว่ามีน้ำซัด เดี๋ยวหาที่นั่งพักก่อน คิดว่าผมน่าจะมาถึงจุดที่มีต้นมะไฟแล้ว แต่ว่ายังหาไม่เจอเป็นต้นไหนนะทุกคน นะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ไหม จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์มาเป็นบางช่วง และตอนนี้ผมเองก็กำลังหามอง ต้นมะไฟป่าที่เคยมาหาเมื่อหลายปีที่แล้ว นะ โอเคครับทุกคน ผมต้องหาที่นั่งแล้วก็ วางของไว้ก่อนอันดับแรกนะ แล้วก็ผมจะหามะไฟ ต้นมะไฟป่าว่าอยู่ตรงไหนนะ ณ ตอนนี้คือต้องหาก่อน เพราะว่า ต้นมันโดนพวกต้นไม้อย่างอื่นปิดบังอยู่นะบังต้นไม่อยู่ ทำให้มองไม่ค่อยเห็นนะพี่ FC เดี๋ยวขอวางของก่อนแล้วกันนะ โอ้ดินแฉะน่าดูเลย ตรงนี้ได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอ ใช้ตรงนี้ในการวางของคนบนหินใช่ไหมถือว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่องของ มดหรือ สัตว์เลื้อยคลานที่จะมาทำลายกระเป๋าเรา วางที่สูงไว้ก่อน แล้วก็อันดับต่อมาคือขอนั่งพักแป๊บนึงก่อนนะ กำลังหามองอยู่ว่าต้นมะไฟป่าตอนนั้นอยู่ไหนแต่ผมเชื่อว่าอยู่ไม่ไกลจากนี่นะ และผมคิดว่าผมมั่นใจแล้วว่าตรงละแวกนี้ต้องมีต้นมะไฟอยู่แน่เลย แต่ยังไม่รู้ว่าต้นไหนยังไงเพราะว่าบางทีมีต้นไม้อย่างอื่นบดบังมาอยู่ทุกคน พี่ธรรมชาติดีไหม บอกแล้วรอบๆผมเนี่ยมีทั้งต้นไม้ทั้งสายน้ำที่สวยงามมากจริงๆทุกคน ก็นี่ถือว่าเป็น ภารกิจของผมนะที่ต้องมาตามหาต้นมะไฟในป่า ซึ่งเป็นมะไฟที่ผมอยากจะ ให้พี่ FC ได้เห็นมากๆว่าเป็นมะไฟป่าจริงๆแล้วก็อยู่ในป่าลึกพอสมควรเลยนะ กว่าขึ้นมาจุดนี้ได้ผมก็เดินเท้ามาไกลพอสมควรแหละทุกคน ไปเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนี้แล้วเดินตามหาต้นมะไฟก่อนดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเจอปุ๊บก็อยากให้พี่ FC ได้เห็นไปพร้อมกันนะทุกคนนะ ไป ภารกิจผมต้องทำให้ได้วันนี้ต้องทำให้ได้ไปเลยโก้
สังเกตง่ายๆทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่มันกำลังออกดอกออกเม็ดนะออกลูก ถ้าไปมองบนยอดไม้ต้องเจอลูกมันแต่ว่าใช่ทุกคน โอ้
ฝั่งนู้นไม่มีทุกคน ฝั่งนู้นไม่เจอนะผมพยายามมองบนยอดนะก็ไม่เจอจะมีลูกหรือว่าผลอะไร อยู่บนยอดไม้ ธรรมชาติมากที่นี่ ดูฝั่งนี้กันนะ รกจัง เฮ้ย ผลอะไรอะ เฮ้ยมันเจอผลอะไรสักอย่างทุกคน หาทางไปก่อน มันเจอผลอะไรสักอย่างพี่ FC เฮ้ย จริงไหมเนี่ย พี่เจอไหม เจอไหมครับผม มะไฟ เดี๋ยวไปใกล้ๆนี้หน่อยทุกคนใช่ใช่ใช่มะไฟเย่เย่ คนเจอแล้วทุกคน มันคือมะไฟป่าครับผม ตกใจหมดจิ้งเหลน คนใช่เป็นมะไฟป่าถึงแล้วถึงแล้ว นี่ เจอไหมครับทุกคนโหลูกใหญ่มาก แต่มันยังไม่สุกพี่ มันยังไม่สุกนะ เจอปะ ผมลองซูมให้ดู นี่นะใครยังไม่เคยเจอมะไฟป่านะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ มันก็จะคล้ายๆมะไฟบ้านแต่ว่ามันค่อนข้างจะ บางลูกอาจจะ ยังไงลักษณะลูกมันจะยาวๆกว่าไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะ แต่ความอร่อยไม่แพ้กันทุกคนบอกเลยนะ นี่นะมะไฟป่าทุกคนเต็มต้นเลยดูดิ เฮ้ยดูลักษณะเหมือนเม็ดจะใหญ่นะทุกคนแต่ว่าผมจะขึ้นไปไงผมอยากขึ้นไปเอามันดูมากเลย ด้านล่างมีตกไหมอ่ะนี่เจอแล้วตัวอย่างให้ดูนี่ ตกบนพื้นเขาใช่ไหม นี่ จะประมาณนี้พี่ FC ครับนี่มะไฟป่านะ ใช่ไหมเนื้อจะประมาณนี้ แล้วก็ลูกก็ถือว่าใหญ่พอสมควรแหละ นี่เนื้อนี่คือเสียนะมันตกมาเสีย เนี่ย นี่นะเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะของเม็ดจะประมาณนี้เลย นี่ แต่ลูกนี้มันเสียนะทุกคนนะ เจอจนได้พี่ซึ่งผมเองก็ มัวแต่ไป มองข้างหน้าไม่มองย้อนกลับมาฝั่งนี้นะ จนมาเจอมะไฟอยู่ด้านหลังผมนี่เจอปะ ติดหน้าผาเลยทุกคนเจอปะ ผมก็ลืมพิกัดว่าอยู่ตรงนี้เอาตรงๆมันไม่ได้มานานเป็นปีมันก็คงจะลืมบ้างทุกคนนะแต่ว่าดีใจที่เจอแล้วก็ เดี๋ยวผมว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะมาดูนะ คิดว่าน่าจะกินได้แล้วนี่คือลูกมันก็เริ่มใหญ่ทุกคนแล้วก็ บางลูกก็เริ่ม ตกมาเพราะมีพวก ไม่รู้ว่าจะทันพวกสัตว์ป่าหรือเปล่ากระรอกนกเงี้ย อาจจะไวกว่าเรานะเพราะว่าเป็นที่ของเขานะทุกคนนะ แต่ถ้าเรามากินแบบว่าเรากินแบบว่าไม่ใช่กินแบบโลภมากแค่เอาพอกินเงี้ย ให้ตัวเองพอกินเนี่ยไม่ต้องเอาไปจนหมดจนสัตว์ป่าไม่มีกินอันนี้มันก็ดูเห็นแก่ตัวก็โลภมากเกินนะ แต่ผมจะมากินแต่ว่าผมไม่ได้จะขนกลับหรือว่าจะเอากลับไปไหนเยอะแยะนะทุกคนนะแค่จะมาให้ตัวเองได้กินแล้วได้ถ่ายคลิป ให้พี่ FC ได้เห็นว่ามะไฟป่าเป็นแบบนี้แบบนี้ทุกคนเนี่ยสัตว์ป่ากินเจอไหม นี่คือร่องรอยของพวกกระรอกไม่ก็นกทุกคนนะมันกินแล้วมันก็ทำตกลงมา นี่นะโอ้ยเนื้อสวยมากดูดิ น่ากินเลยอะ แล้วก็หอมด้วย โอ้ยรอก่อนนะผมมากินถ้ามันสุกอะ โอเควันนี้ถือว่าผมสำเร็จละ ได้มาเจอต้นมะไฟป่าอย่างที่ผมตั้งใจไว้ละแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันกินไม่ได้ทุกคน เพราะมันยังไม่สุกนะทุกคนนะ ต้องรอให้มันสุกก่อน เราถึงจะได้กินแล้วก็คิดว่า ถ้ากินตอนนี้มันจะไม่อร่อยเหมือนตอนสุกนะ แล้วก็อย่างที่บอกฮะเราจะไม่เห็นแก่ตัวโดยการ ถ้ามันสุกก็คงจะกินแค่พอกินนะ ไม่เอากลับไปหมดนะทุกคนนะให้สัตว์ป่าได้ไว้กินบ้าง แล้วก็เราไม่รู้ว่าต้นมะไฟต้นนี้มีใครรู้บ้างว่าอยู่ที่นี่เราไม่รู้นะ อาจจะมีคนที่รู้ว่าตรงนี้ต้นมะไฟป่าพวกนายพรานหรือว่าคนเดินป่าอย่างเงี้ย เราก็ต้องถ้าเจอต้องบอกเขาว่าให้แบบ แบ่งกันกินทั้งคนทั้งสัตว์นะทุกคนนะพวกสัตว์ป่าก็ ใช้ชีวิตในป่าพวกมันก็ต้องประทังชีวิตด้วยผลไม้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ ก็อยากให้ ช่วยๆกัน ดีใจแล้วทุกคนได้เจอดีใจละ เนี่ยเดี๋ยวนี้มองเข้าไปก็น่าจะเห็นแต่ว่าถ้าใครไม่สังเกตก็คงจะไม่เห็นนะทุกคนนะ เจอไปนะ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะทุกคนเพราะมีพวกต้นไม้บังอยู่ อยู่จากมุมนี้มองเข้าไปนะ ต้องสังเกตดีๆถึงจะเห็นบอกเลย เพราะบางคนเดินมัวแต่ระวังกลัวจะตก จุดที่เป็นแอ่งน้ำอยู่นะ ไม่ทันระวังก็จะมองต้นมะไฟอย่างเงี้ย <sighs> ดีใจมากที่ได้เจอ ทุกคน ตอนนี้ก็นั่งพักกันได้แป๊บงานทุกคนหลังจากที่เจอมะไฟผมดีใจมากพี่เอาตรงตื่นเต้นมากนะเพราะว่า ปีหนึ่งได้เจอครั้งเดียวแล้วก็โอกาสที่จะเจอน้อยเพราะว่ามันมีแค่ต้นอยู่ในป่านะ เดี๋ยวผมก็เตรียมตัวเดินทางกลับเหมือนกันเพราะว่ามันยังกินไม่ได้นะเพราะว่ามันยังไม่สุกดีมันต้องรอประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งไม่ก็ 3-4 วันนะน่าจะกินได้ละ เม็ดใหญ่มากน่ากินมากเดี๋ยวผมเองก็จะเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งก็จะมาถ่าย PFC ดูถือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จในการตามหาต้นมะไฟป่านะ <sighs> สบายใจ ได้เจอละ เดี๋ยวไงก็รอวันที่ผมมากินอีกวันหนึ่งแล้วกันวันนี้คงกินไม่ได้ <laughs> ก็ได้เห็นก็ชื่นใจแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าผมยังจำ ใครครับทุกคนใครวะทุกคน
เอ็งเข้ามาทำอะไรที่นี่
ผมมาเดินป่ามาเที่ยวป่าครับคุณน้า
ข้ารู้ว่าเจ้ามาทำอะไร
แล้วคุณน้าเป็นใครอ่ะ
ข้าอยู่ที่นี่ เจ้า
อยู่ที่นี่
ข้ารู้นะว่าเจ้าจะมาทำอะไรที่นี่
รู้ได้อะไรคือผม
เจ้าจะมาเอามาไฟข้าไปใช่ไหม
มะไฟของลุงเหรอ
ใช่
ลุงนี่ม้วนทิมนะผมไม่ มันไม่มีเจ้าของไม่เหรอมันอยู่ตามธรรมชาติคุณลุง
ของข้า ข้าดูแลมันมา
คุณลุงครับมันเป็นของธรรมชาติลุงไม่สามารถมาเอาเป็นเจ้าของได้คุณลุงอย่าเข้าใจผิดป้าคุณตา
ข้าอยู่ที่นี่ข้าดูแล ข้ารอมันออก เจ้าจะมาเอาแบบนี้ไปไม่ได้
แล้วคุณลุงบ้านอยู่ไหนคุณลุงอยู่โผล่มาแล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าของต้นมะไฟอ่ะ
ข้ามันดูแลที่นี่ไว้ตั้งนานแล้ว ข้าจะมาดูที่ไรมาไฟข้าก็หายไปหมด
แล้วคุณลุงเป็นเจ้าของที่เหรอ
ข้ามาดูแลที่นี่ไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อคุณลุงจะบอกคุณลุงเป็นคนดูแลต้นมะไฟต้นนี้
ใช่
งั้นผมขอลุงก่อนหน้าเลยผมขอกินบ้างได้ไหมถ้ามันสุกอ่ะ
ถ้าเจ้าจะกินข้าไม่ว่า แต่ถ้าเจ้าจะห่อกลับหรือเด็ดไปหมดข้าไม่ยอม
ไม่ครับผมไม่ใช่คนโลภมากคุณลุงงั้นเอาเป็นว่า
ข้ามารอบที่แล้วที่มันขึ้น
ผม
ข้ากลับมาข้าไม่เจอมันเหลือเลย ข้าก็เลยมาดูอีกทีตอนนี้ พวกเองใช่ไหมที่เอาไปรอบที่แล้ว
ไม่ใช่พวกผมครับผมมาเจอแต่ผมก็ ไม่ได้กินจนเอาไปหมดผมรู้ผมมีความแบ่งปันพอสมควร ผมเอาไปแค่พอกินผมไม่ได้เอาไปขายหรือเอาไป ทำแบบให้มันเสียหายให้มันเสียของ
ดีถ้าเจ้าคิดแบบนั้น
คุณลุงไม่ต้องกลัวหรอกคุณลุงจริงๆคุณลุงไม่ควรจะมา แสดงความเป็นเจ้าของเพราะว่า มันขึ้นตามธรรมชาติของมันคุณลุงไม่ได้เป็นคนมาปลูกตั้งแต่แรก
ข้าเป็นคนดูแล
แค่ดูแลไม่ได้ปลูกครับคุณลุง
ข้ามาดูแลช่วงที่มันขึ้น ข้าคอยพรวนดินให้มันจนมันเติบโต
อ๋อคุณลุงคือเป็นคนที่คอยให้มัน ไม่โดนพวกไอ้หนอนเหนินมันกินว่างั้น
ใช่
คุณลุงครับผมว่าคุณลุงน่าจะ ยังไงอะ ใช้คำว่า ผมยังไม่เชื่อปักใจว่าคุณลุงเป็นคนดูแลคุณลุงอาจจะอ้างตัวเพื่อมาเป็นเจ้าของต้นมะไฟก็ได้
ข้าพูดจริงๆ
ไม่ต้องกลัวคุณลุงผมไม่โลภมากหรอกผมแค่กินให้รู้ว่ามากินผมไม่ได้มากินเพื่อเอาจะเอากลับไปขายหรือว่าอะไรคุณลุง
เจ้ากินข้าไม่ว่าแต่ถ้าเจ้าจะขนกลับไปหมด ข้าบอกได้คำเดียวข้าไม่มีวันให้พวกเจ้าแน่
ผมว่ากลับเถอะอยู่ต่อมีหวังคุยกันยาว เพราะว่าคุณลุงเองก็เหมือนจะค่อนข้างจะห่วงต้นมะไฟตรงนี้นะ เดี๋ยวมาครั้งหน้าหวังว่าผมจะเจอคุณลุงนะ
ได้
ทุกคนผมขอปิดคลิปก่อนกัน
ตอนนี้มะไฟข้ายังไม่สุก
ผมรู้แล้ว